มันปากประแดกว่าสั้นขอบพระคุณนะครับทุเรียนให้เจริญได้เด้อทุเรียนก็จีให้ปังๆ เอารับเอาแม่ลารับเอาเด้อ คือว่ารับเอา เอาตี ขันมาติดตามก็ใส่เสียมางำกูคักซะ แก้วนี่ขันเจ้าใส่ของเขามา ให้มันเข่าขึ้นไปหาเจ้าเด้อ ขันมันเป็นแนวบดีขอยบ่เอาเด้อ ยะถาวรีวหังปุรัมปุเรมปุสังคราอิเมธนังอุปกติ โอ้ มันบ่ขังบ่ขังเอามาอีกแก้วนึง โอ้ยโอ้ยเฮียสนาพจนอ อีแม่อย่าจองแม่อย่าจอง <laughs> สิงเกียอยู่อีสิงนี่หอกใส่มาเอาท้องแดงมาแจกเฮา มาใส่คนจีนอยู่ใส่ เดี๋ยวเดี๋ยว แต่เย็นแม่มันสิอันตราย มาคนจีนอย่างมันเป็นไทยหน้าเก่งเถนาแม่ สิมาคนจีนอย่างมาสั่ง พูนบุญพระเวทพูนบ้านเฮาพูนา ซองละพันกับมีได้นี่แม่ ซองละพันกับมีได้นี่ อย่าเหยียบกันเด้อขอลองมันจะออกข้าว อย่าด่ามาเด้อมวนกันเด้อ ข้องอร่อยละพันมีเบิดเด้อ สิงแจอยู่อีสิงนี้หวกซ้ายสิงแจอยู่สิงนี้หวกซ้าย ไปอาจารย์ชาชาซึ่งนะครับผมมวนกันครับพี่น้องคืนกำไรให้ FC แฟนคลับแฟนเพลงมิตรหมอแคนแฟนหมอลำ หัวแตกครับ มีมันเขาโรงพยาบาลแล้วมันกูยากแล้วก็ สมปาบักอ้ายกาฬสินธุ์ ขอบคุณทีมงานสมปาบักอ้ายกาฬสินธุ์เนอะ ชุดใส่สมปาขึ้นมาฝากไว้ จากนาตั้งแต่ออกโรงเรียนบ่ได้ขีดเขียนทำเฮียนต่อ พายกระเป๋าขึ้นรถบขสไปอยู่กทมเห็นลูกจากไรบ้านเก็บเงินเก็บทองสร้างตัวตามฝันจนเวลาผ่านผ่านจนมาลืม รา จนมาหอดนาเทศกาลลงมายามบ้านเทศกาลบ้านเฮา พอลงรถมาจักอีอย่างนั้นเอา รถดับกูลูแล่นเข้ามาห้างเฮา ได้ยินคนห้องได้ยินคนเมาระวังเด้อเจ้าระวังเสือกควายขาดเสือกควายอายขาดระวังควายอายโซ วายวายไปคือมาโตใหญ่เทอายควายโตดาบกูโลายจับควายให้เน่น้องยานควายแท้น้องยานควายโซนน้องยานอาลีควายบ่พ้นน้องยานควายโซนน้องยานควายต่ำควายต่ำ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  หน้าเวทีอยู่ใส่ขอเสียงนะครับ โธ่ เดี๋ยวออกกันเด้อข้างหน้าเข้าเด้อ จนมาหอดนาเทศกาลลงมายามบ้านเทศกาลบ้านเฮา พอลงรถปัจจับอีหยังนั้นเอา ตัวดำกูลู่แลนเข้ามาทางเฮา ได้ยินคนห้องได้ยินคนเบาระวังเด้อเจ้าระวังเสียบควายขาดอาเสียบควายอายขาดระวังควายอายโซ วายวายวายคือมาตัวใหญ่เท่อายควายตัวดำกูลู อายจับควายให้นี่น้องยานควายแท้น้องยานควายโซคนน้องยานอาลีควายบ่พ้นน้องยานควายโซนน้องยานควายต่ำควายต่ำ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 วายวายวายคือมาตัวใหญ่แท้อายควายตัวดำกูลู อายจับควายให้เน่น้องยานควายแท้น้องยานควายโซคนน้องยานอาลีควายบ่พ้นน้องยานควายโซนน้องยานควายต่ำควายต่ำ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 ควายต่ำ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  เฮ้ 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 ยานควายต่ำยานควายต่ำ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์สวัสดีครับ ลูกเขยเมืองร้อยเอ็ดสวัสดีเด้อแม่เด้อ ได้ยินข่าวว่าทางนี่ผู้สาวงามแม่นอยู่บ่ครับ เฉพาะคนใส่เสื้อสี สีหยังก่อนสีหยังก่อน สีดำ ใส่เสื้อสีดำชอบเล่นหำผัวชาวบ้าน ใช่ไหมฮะ อะไรให้โตเกียว มาเป็นแต่หีเขี้ยวแต่เจ้าแม่ ข่อยมักเจ้าแห้ง ทั้งเบาทั้งเห็ดหน้าเห็ดตาบ่เป็นตะมอนเกิดมาชาตินี้เจ้าคุ้มแล้ว แม่นบ่แม่ ให้โตเกียวว่าตีสาธุเด้อแม่เด้อขอบคุณที่มากินมาทานน้ำพยาบาลฟินแลนด์ ขอบคุณครับให้น้องนาริตา ให้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ เบิ้งคลิปตลอดตีแม่ อย่าคอมเมนต์ดาราเด้อ ทั้งเทียลาอาจจะเบาลวงเบาเลยมันเป็นงานของลานะแม่ ลาก็ไม่ได้เป็นคนเสียงดีลาก็เลยอาศัยเบาหลายๆเอาแม่ ซึ่งมือเนี่ยพันตัวเป็นผู้บริหารค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกแล้ว นอกจากเป็นยูทูบเบอร์ในตอนแล้วก็มาเฮ็ดค่ายเพลงพาศิลปินเต้นกินล่ำกินแห่แฮนออมบานออมเมี่ยงอยู่นี่ลาสงสารลาเนี่ยเด้อ กำพร้า เป็นคนกำพร้าเรื่องความรักขอความรักจากหน้าเวทีเนี่ย <laughs> อีแม่ทายขึ้นมาให้ลาเนี่ย คันผมทายบ่สุคนตีหาคือบ่ได้ลองดอกมือนี่ ทายลาขึ้นมาให้แน่แม่เอากติกาเฮามื้อนี้ทายขึ้นมาให้ผมเด้อมันจังสิคบกันทุกคนคันเจ้าทายข้างหลังไปทายบักฮานี่ยิงคักเนาะว่าเสียบาย ก็ค่อยร้องเพลงอยู่เนาะแต่ค่อยร้องซื่อๆบ่ทายเขาก็หลงขี้อยู่โซ่ข่อยสิทั้งร้องทั้งทาย <laughs> หลงเนื้อไปเลยจ้า ทักทายพี่น้องทางอำเภอจตุน้ำครับพี่น้องทั้งพี่น้องทางร้อยเอ็ดน้ำแน่ไปทางพี่น้ำแน่แดนเซอร์ข่อยรอบ่เอ้ย เป็นตาบ่ เป็นตาขายหน้าบ่ ตอนนี้ประกาศเด้อประกาศเด้อผู้ใดเบิ่งไลฟ์สดอยู่ผู้ใดถ่ายคลิปอยู่ค่ายโตเกียวมิวสิกรับสมัครแดนเซอร์ยิ่งและหญิงและชายมีบอหนาหานมีบอมีคนมีความสามารถบอ ไว้ จะไปหาเต้นบ่ได้เงินน่ะเต้นบ่ได้เงินได้ครับจะไปหาเต้นไหนอันเต้นได้เงินนี่คือมันเต้นทั้งเทิงนี่แม่ เท่ากันรับเพื่อเอาหาลา50 ปีให้เอา เต้น3งานกับหอบเขาลงมาได้มุ่นตัว <laughs> แต่มามีขอแลกเปลี่ยนดิอายุ50 ปีจะสมัครแดนเซอร์ต้องเซ็นใบตายก่อน เพราะว่าอยู่นี่เขาเตยโซตายมรดกยกให้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ให้เต้นเลยถูกงาน ขอบพระคุณเด้อแม่เด้อ อิหยังก่อ ยิ้มไม่ค่อยแน่เอามาสั่งมาก๋วยเตี๋ยวแถวบ้านนี้ ทายขึ้นมาอย่ามาใส่ข่อยทายลูก กันยังมามันสิหลงไปทั่วทิพย์ทั่วแดน ด้านหลังเมาหรือยัง เอามือนี่เพิ่นบอกใครแอลกอฮอล์บ่ คือผมมีอหย่างคือผมถือแก้วถืออย่างมาเนี่ย ขอบคุณเด้อใหญ่เด้อข่อยไปสู้มองอะไร ขัดเมาอยู่นี่บ่ได้รับบ่ได้ร้องง่ายดอก อีเมียมาดังเมืองก็ยังหมอลำเรื่องต่อก่อนแน่ <laughs>